ก็สวัสดีและยินดีคุณผู้ชมกันด้วยนะฮะ วันนี้จะมารีวิวบ้าน ที่เล่นเล่นไปตั้งประมาณ3 วันที่แล้วนะ ก็คือใช้เวลาประมาณ 50 ชั่วโมงกว่าจะทำอะไร แบบโอ้โห แบบกว่าจะเสร็จ ก็จะเสร็จนะฮะ กว่าที่จะเสร็จก็ มันใช้เวลาโคตรจะนานนะฮะเดี๋ยววันนี้จะพาไปดู ที่ผมเล่นประมาณสัก5 ชั่วโมงเข้ากับ3 วันน่าใช่หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวถ้า ไปดูกัน เอาละอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย เอาละ ไป อ่ะแป๊บนึงนะฮะขอปรับไปที ก็บ้านก็ไม่ได้ใหญ่อะไรนะฮะบ้านก็อยู่ในหลุมใช่ไหมฮะก็เลย ตอนนี้ ผมเล่น Minecraft ที่ผมไปเจอมามันเจอเป็น Minecraft Windows 10 Edition Beta นะฮะ ตัวนี้เป็น Minecraft ช้างนะฮะแต่เป็น Minecraft คล้ายๆ Minecraft ช้าง แต่ว่า texture อะไรเนี่ยเหมือนของจริงเป๊ะนะฮะเนี่ย ดูหน้ามาดูธนูนะฮะรูปร่างเหมือนหน้าไม้เลยเอา ไปดัดแปลงอะไรมาไม่รู้มันทำไมมันเป็นหน้าไม้ เอาละโอ้ย เอาละ นี่คือที่ไปเล่นประมาณ50 ชั่วโมง เท่ากับ3 วัน อันตรง ซิงคนเห็นหน้านะฮะผมปลูกโต๊ะโกโก้ไว้เยอะมาก แต่ไม่ได้เยอะนะ ปลูกไว้แค่ประมาณนี้ ส่วนตรงนั้น ปลูกต้น jungle ไว้นะฮะต้นหนึ่งเอาไว้แบบ มาประดับบ้านเฉยๆนะฮะไม่มีอะไรหรอกแค่เพิ่มความสวยงามส่วนตรงนี้ ต้นโอ๊กที่เล็กที่สุด ส่วนนี้ฟาร์มวัวนะฮะ ฟาร์มวัว มีฟาร์มวัวฟาร์มหมู ฟาร์มไก่เล็ก ส่วนฟาร์มแกะอยู่ตรงหน้าผมเนี่ย อ่ะวิ่งเข้าออกยังไงฮะเดี๋ยวผมทำให้ดู เอาละฮะนี่คือวิธีการเข้าออก ผมจะใช้วิธีนี้ฮะ จะใช้วิธีแนวแบบ วางบล็อกห่างๆจากรั้วเพื่อไม่ให้สัตว์เข้านะคือ กระโดดวิ่งกระโดดเลยฮะเดี๋ยวผมทำให้ดู หรือว่าแบบผมใช้วิธีหนึ่งนะฮะที่มันดูคลาสสิกกว่านั้นอีก ที่แบบโอ้โห คือแบบเราไม่ต้องเสียเวลากระโดดไง นี่คือวิธีนี้ครับ สงสัยว่าทำไมผมต้องเอาเรือมาวาง คำถาม นี่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ เวลาที่เราจะเข้าออกเนี่ย เรากดขึ้นเรือนี้ เราจะขึ้นเรือแล้วออก เห็นไหม นี่คือวิธีออกนะครับ โอ้โห อัจฉริยะ โคตรจีเนียส เราคงจะไม่พูดมากนะฮะ เดี๋ยวต้องรีบทำอันนี้ก่อน เอาละ ตอนนี้ นี่คือสิ่งตรงหน้าครับ อันนั้นคือฟาร์มกระบองเพชรชั่วคราว ส่วนตรงหน้านี่คือต้นอ้อย อันนี้คือฟาร์มที่เล่นตั้งแต่ 2 วันที่แล้วนะ อันนี้คือฟาร์มที่ผมทำแยก ส่วนถามว่าทั้งสี่พืชไอแครอทบีทรูทนะฮะ แครอทตั้งแต่คลิปอะไรทีแรกเนี่ย ผมไปฆ่าซอมบี้ชาวบ้านตัวหนึ่ง มัน drop แครอท ซึ่งผมเลยเอามาปลูก ก็ได้ประมาณ ส่วนมันฝรั่งกับบีทรูทเนี่ย ผมก็ไป ส่วนบีทรูทเนี่ย ผมไปหาได้จากเมืองร้างเนาะ ก็เจอนะ แต่ผมก็ดันตายซะงั้น ดีที่แบบไปเอาโดยโหมดครีเอทีฟอย่างนี้ เออ รีบมาเอาแล้วก็รีบกลับมาฮะ ซึ่งถามว่าเมืองร้างอยู่ไหน ไม่รู้ฮะ ผมจำแทบไม่ได้ละ ตั้ง 2 วันแล้วแหละ คือวันนี้ที่ 3 คือวันที่ท้ายนะฮะ เนี่ยฟาร์มบีทรูทของผม แล้วก็ฟาร์มมันฝรั่ง มันฝรั่งก็หาจากในซอมบี้ครับ มันก็หาได้ และอัตรา drop ก็เยอะอยู่นะฮะ นี่ อันนี้คือ map ที่ผมพาทัวร์นะฮะ แต่ไม่ได้มาแจก map นะ มาพามาดูเฉยๆ ก็ยังจะเล่นต่ออยู่ ตรงนั้นคือบ้านเห็ดครับ บ้านเห็ด แล้วก็มีประตูเนเธอร์ แล้วก็มีเห็ด ต้นเห็ดที่ผมปลูกไว้ ว่าปลูกทำไม เอามาประดับบ้านครับ ไม่มีเหี้ย ไม่มีอะไรหรอก ส่วนตรงนี้เป็นทางเข้าเหมือง แต่เป็นหลุมถ้ำนะฮะ เอาละ เดี๋ยว หาแล้วก่อน เดี๋ยวนะ ทางบ้านผมเข้าทางเข้าอยู่ไหน อ้าว ลืมทางเข้าบ้านเลยมานี้ อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ หลุมใหญ่ๆ จำได้อยู่ เออ เดี๋ยวเข้าบ้านไปนึง โอ๊ย ทำไมมันเข้ายากเข้าเย็นจังวะ อ่ะ นอน โอ้โห นอนแบบโลกไม่จำ กดคลิกหนึ่งทีเท่ากับนอน อือหือ นี่ครับ อ่ะ ส่วนถามว่าตรงนั้นมันคืออะไรฮะ ถามง่ายๆ ของเอนชาร์ตครับ ส่วนได้กล่อง Enchant ที่ผมเอามาใส่นี้ บีบรถฟาร์มเราประมาณ 2,000 แล้วก็ไปหา enchant ที่ขุดได้ทำที่ขุด fortune ตรงนี้ไม่มีอะไรหรอก ข้างในนี่ผมไม่รู้ แล้วผมลืมพาไปดู เดี๋ยวพาไปดูอีกที่หนึ่ง ถามว่าที่ไหน นู่นนู่นครับ ตรงนู้น ตรงนู้น นั่นนั่นนั่น ไอ้ตรงนู้นน่ะ ตรงนู้นน่ะ ไอ้ที่ผมชี้ตรงนู้น นี่ นี่ ตรงนั้น ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละ นั่น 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 ไอ้นั่นแหละ ไอ้นั่นแหละ มันคือที่กรง spawn เป็นกรง spawn แมงมุม ซึ่งผมไปฟาร์มมา ผมไปฟาร์ม ทำเป็นที่ฟาร์ม ทำเป็นฟาร์มแมงมุม เดี๋ยวเข้าไป ฟาร์มแมงมุมที่ผมใช้คือมีทาง มีการฆ่าแบบผมไม่ต้องฟันเองฮะ นี่ครับ ใช้ลาวา เอากระจกมาดูฮะ ถามว่าฟาร์มนี้ใช้ยังไง ดูตรงหน้าครับ แมงมุมตาย นี่คือของที่ถามว่าใช้เวลานานก็ใช้เวลานาน แต่ว่ามันนานอยู่นิดนึง ก็มันค่อยๆเก็บไปนิดนึง ใช้ลาวาฆ่าฮะ ไม่มีหรอก เดี๋ยวผมทำการขึ้นไปก่อนฮะ แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะฮะ เพราะว่าคลิปนี้มันไม่ได้ยาวขนาดนั้น ถ้ายาวก็ผมจะกลับมาดูใหม่ อันนี้ว่าทัวร์จบแล้วนะฮะ อันนี้พามาทัวร์ดูเฉยๆ อ๋อ ผมลืมที่หนึ่ง ในเนเธอร์ ในเนเธอร์ ผมเข้าไปสำรวจตั้งวันเดียว ก็คือตรงกลาง ว่าเนเธอร์เข้าไปไหม ไม่ได้เข้าไปฮะ เอาขี้เกียจ ผมโคตรขี้เกียจเข้าอะ นี่ครับ สภาพเนเธอร์ โอ้โห ใช้เวลาทำหลายชั่วโมงเลย นี่ครับ ทำไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว นี่ ตรงนี้มีกรง spawn Blaze อยู่ตรงนี้สองที่ครับ อีกสอง อีกสองอยู่นู่นนะ มันอยู่นู่น มันอยู่นู่น อยู่ไกลๆ ไกลโคตรเลยเว้ย เอาละ พาทัวร์ดีไหม เดี๋ยวผมทัวร์โดยการใช้โหมดครีเอทีฟนะ เพราะว่ากลัวตายไง เพราะว่าอันนี้มันตายง่ายนะฮะ แต่ว่า เรียบร้อยฮะ พาทัวร์โดยการบิน อันนี้ นี่ครับ ฟาร์มเบสที่สอง เจอตั้งนานแล้ว เนี่ย เบส โอ้โห มันเยอะ มันเยอะจริงฮะ ถามตรง เบสจะทำมาไหม เอามาทำอะไรไม่รู้ เนาะ โอ้ เคลียร์มันตั้งนานละ ส่วนของอ่ะ ผมไม่เก็บครับ เอาไว้ทีหลัง เดี๋ยวค่อยเก็บ เก็บ เอาละ เกือบตกแล้ว ลืมนะ ลืมนะ เปิดโหมดครีเอทีฟไว้ ถือดาบไว้ มันจะได้ไม่ตก เอาละ เอาละ กลับบ้านก่อน กลับบ้าน กลับบ้านนะ กลับบ้าน กลับบ้านแบบโคตรเร็วอะ วิลเลเจอร์เนี่ย ผมว่าเอาไว้ทีหลังฮะ ไว้สำหรับผมย้ายไอ้นี่เนี่ยไปอยู่นี่ฮะ แต่เดี๋ยวไว้ทีหลัง แล้วแมงมุมมาจากไหนเนี่ย เฮ้ย เอาละ ก็นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อให้เป็นกำลังใจนะครับ เอาละ สำหรับนี่นะ ถ้าใครอยากเล่นตัวเกมนี้นะฮะ ก็ไปหาดูในคลิปของยูทูบเบอร์นะ หาคลิป แล้วก็นะฮะ อันนี้มันแค่ 20 MB นะฮะ เครื่องแหลกก็เล่นได้นะฮะ หรือว่าเครื่องแบบกระตุกหรือเครื่องแบบสเปคไม่ถึงก็เล่นได้เหมือนกันนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาตัวนะครับผม สวัสดีครับ